อยากหายอ่ะไม่ได้ทรมานเป็นกระดูกนะเขาบอกกระดูกทับเส้นนิ้วมันจะกำไม่ได้มันชาไง ตอนแรกเลยนะเขาจะผ่าก็ไม่อยากผ่าไงคือกลัวมากถ้าผ่านี่กลัวกลัวเดินไม่ได้กลัวกลัวติดเตียงไง เออกลัวมาก ถึงภาวนาไงว่า อย่าให้ติดเตียงให้ให้ทำอะไรให้ได้ให้ไหวอ่ะ ใช่มันต้องคนเราต้องเลี้ยงชีพอ่ะ แต่เมื่อกี้นี้ดีแล้วก็เออ เออมันมันก็ดีจริงๆชาหายก็ดีใจไปเยอะแล้วนะ ชื่ออรชรโอ้ยไม่จะไม่จะปวดนะปวดกระดูก มันก็จะชา อันนี้ก็ก็ก็หยุดทำขนมหลายอย่างแต่มันชาไงขูดผ้าขูดอะไรมันมันชาน่ะโอ้นี่ที่ป้าเป็นนะป้าขยับตัวไม่ได้เลยนะ เอวเนี่ยนอนอูลุกพลิกก็ไม่ได้พลิกตัวก็ไม่ได้จะเดินก็ก็ต้องค่อยๆเอาขาไอ้นี่ไปเลย ใส่ผ้าใส่กางเกงก็ต้องต้องนั่งต้องเอาค่อยๆเอาสอดเข้ามาน่ะขาน่ะมันยกไม่ได้เราทำกับข้าวตอนเช้าๆบางทีจะมีดบางทีจะหั่นหั่นหมูหั่นอะไรบางทีก็ โดนนิ้วเจ้าของอ่ะมันชาไงไปโรงพยาบาลไปรักษาโรคกระดูกตลอด แต่มันก็ไอ้ความชามันก็ไม่หายไงโอ้ก็ไปทำกายภาพบำบัดอ่า มันมันจะล้าวลงสะโพกถึงขา เออก็ทำมาแล้วก็ ก็กินยาแต่บางทีหมอก็ให้แนะนำก็เอาน้ำร้อนประคบก็ก็ทำทุกอย่างอ่ะ ที่เขาแนะนำ แต่พยายามไม่ให้เขาไม่ให้หิ้วของหนักแต่เราทำของเราก็ต้องหิ้ว มันก็ต้องทำมันชามากๆมันจะหยิบอะไรมันจะไม่รู้สึกเป็นกระดูกนะเขาบอกกระดูกทับเส้นตอนแรกไปหาเลยเขาตอนนิ้วมันจะกำไม่ได้ ตอนแรกเลยนะเขาจะผ่าก็ไม่อยากผ่าไงเขาบอกขอให้กินยา คือกลัวมากถ้าผ่านี่กลัว ก็ได้หมอก็กินยาก็มาเรื่อยๆเมื่อก่อนมันก็กำไม่ค่อยได้นะมือมันจะกำไม่เข้าผ่าเนี่ย ตามนิ้วอ่ะมัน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 เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกนิ้วล็อกอะไรไม่รู้นะ ที่มันจะกำไม่เข้าเลยอ่ะ อันนั้นอ่ะมันก็เป็นสาเหตุที่มันจะชาตลอดเลย เราถ้ามียาอะไรขอกินยา กลัวน่ะกลัวเดินไม่ได้กลัวกลัวติดเตียงไง เออกลัวมาก ถึงภาวนาไงว่า อย่าให้ติดเตียงให้ให้ทำอะไรให้ได้ให้ไหวอ่ะเพราะเป็นคนหลักแต่เป็นคนดูแลแม่ดูน้าอะไรในบ้านเงี้ย แต่ถ้าเราเป็นสักคนหนึ่งก็ไม่ไหวแล้วไม่มีคนดูแล แต่เมื่อกี้นี้ดีแล้วก็เออ เออมันมันก็ดีจริงๆ ชาหายก็ดีใจไปเยอะแล้วนะมันมันไม่มีเหลือที่ที่ให้เวลาตื่นขึ้นมันไม่ชาเดี๋ยวตัวเนี้ยก็ดีใจเลยโล่งไปเลยอ่ะมั่นใจจริงๆงั้นไม่กล้าถึงเขามาเสนอเยอะนั้นแต่ไม่กล้าเลยนะไม่เคยตัดสินใจซื้อเลย แต่มาผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย เออตัดสินใจซื้อเลยเพราะเพราะเห็นแล้วไงก็เนี่ยที่ที่ป้าเขากินนี่แหละ เออเขาบอกว่าแกเดินตอนแรกแกติดเตียงไง แกหายแล้วก็น้าติ่งอีกคนนึงแกก็บอกเออกินแล้วดี แกบอกเออแกบอกลองกินดูแกก็เป็นเหมือนกันแกบอกเออก็ลองก็เลยลองบอกเขาลองเลยทดลองเลย ทดลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่ามันเห็นผลจริงๆ มันไม่ได้เราไม่ได้มีใครมาอะไรเรานะแต่ได้พูดจากใจจริงเลยนะ เห็นกับตัวนะลองกับตัวน่ะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวลองสัก เดือนหนึ่งจะนะ จริงๆจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย